ในอีก 30 วินาทีข้างหน้า คุณจะกระพริบตา 8 ครั้ง มากพอให้ลูกตาของคุณคงความชุ่มชื้นอยู่ได้ คุณจะหายใจอีกราว 8 ครั้ง ถ้าคุณแค่นั่งเฉยๆอยู่ตรงนั้น แล้วถ้าคุณเริ่มออกกำลัง แล้วคุณจะรู้สึกว่าอัตราการหายใจเพิ่มขึ้นเป็น 16 ครั้งต่อครึ่งนาที หัวใจของคุณจะเต้นราว 40 ครั้ง และเลือดทั้งหมดของคุณจะเดินทางไปครึ่งหนึ่งของร่างกายคุณ เลือดส่วนเดียวกันจะได้เม็ดเลือดหน้าใหม่เพิ่ม 72 ล้านเซลล์ นั่นคือจำนวนเซลล์เม็ดเลือดแดงที่ร่างกายของคุณจะสร้างขึ้น เซลล์ผิวหนังเก่า 20,000 เซลล์จะหลุดไปอีก 30 วินาทีข้างหน้า แต่ไม่ต้องกังวล เพราะจะช่วยให้มีพื้นที่เซลล์ใหม่ๆขึ้นมา และในอีกครึ่งนาที คุณจะมีความคิดสัพเพเหระอีก 25 เรื่องผุดขึ้นมา อย่ามัวแต่คิดเพลินล่ะ คนที่ใช้ภาษาอังกฤษโดยเฉลี่ยจะใช้เวลาประมาณนี้พูดได้ 75 คำ สำหรับนักขายพูดได้ตั้งแต่ 125 และ 200 คำ คุณจะอ่านได้ 100 คำ ถ้าคุณเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัย คุณควรจะอ่านได้เร็วกว่านั้น คืออย่างน้อย 150 คำ เร็วเข้าอ่านทั้งหมดนั้นเข้าไปสิ ระหว่างนั้นความคิดของคุณจะก่อตัวขึ้นอย่างรวดเร็ว เกินกว่าที่คุณจะพูดออกมา หรืออ่านได้ราว 600 เฟรมใน 30 วินาทีนี้ การทำปฏิกิริยาเคมีในร่างกายของคุณแต่ละคน จะเกิดขึ้น 1.5 อย่างในจำนวนเซลล์ 30 ล้านล้านเซลล์ คุณเคยได้ยินเรื่องการทำงานของพลังงานในตัวคุณเองหรือเปล่า น่าจะไม่ แต่มันทำงานต่อเนื่องไม่เคยหยุด ด้วยการเปลี่ยนอาหารเป็นพลังงาน 50 วัตต์ต่อ 30 วินาที ผู้ขนส่งด่วน สารอาหารและออกซิเจน จะเดินทางไปตามอวัยวะต่างๆ เพื่อให้ทำงานคงที่ เลือดของคุณจะเดินทางไป 6 กิโลเมตร เพื่อขนถ่ายสินค้าเหล่านี้ สมองจะระดมข้อมูลชิ้นเล็กชิ้นน้อย ทั้ง 330 ล้านอย่าง จากอวัยวะรับสัมผัสต่างๆของคุณ ตาจะส่งข้อมูลถึง 90% ในนั้น จากนั้นตามมาด้วยการรับสัมผัส เสียง กลิ่น และรส หูฉันแววได้ยินเสียงบางอย่าง ระฆังวิวาห์เหรอ ใช่แล้ว มีคน 58 คนตอบรับว่าแต่งค่ะให้แก่กันและกัน ต่อหน้าครอบครัวและเพื่อน หรือไม่งั้นก็มีใครจะไปเวกัสไหม มีคู่แต่งงานใหม่จำนวนมากที่พบกันในแอปหาคู่ อย่างเช่น Tinder ซึ่งมีการจับคู่ได้ 3,500 คู่ในทุกๆ ครึ่งนาที อีกด้านหนึ่งคน 30 คนจะบอกว่ามันจบแล้วแยกกันเถอะในเวลาเดียวกันนี้ เด็ก 129 คนจะเกิดมาและหายใจเป็นครั้งแรก ขอต้อนรับสู่โลกนะ การมีทารกคนใหม่ก็เป็นเหตุผลที่ดีในการย้ายไปอยู่บ้านหลังใหม่ คน 72 คนทำแบบนั้น แต่บอกไว้ก่อนนะว่าไม่ใช่แค่พ่อแม่มือใหม่เท่านั้น อย่าลืมเปลี่ยนที่อยู่ใหม่ของคุณด้วยล่ะ ในครึ่งนาทีจะมีพัสดุส่งออกไปจากบริการขนส่งไปรษณีย์ราว 6,000 ชิ้น ปิดหูของคุณเอาไว้ ในเวลาสั้นๆนี้ มีเสียงเครื่องยนต์คำรามของเครื่องบินพาณิชย์ 29 ลำ ที่กำลังบินขึ้นจากที่ไหนสักแห่งในโลกอยู่ บางคนบนเครื่องกำลังอัปเดต Facebook อยู่แน่ๆ แล้วก็จะเป็นหนึ่งใน 104,000 คนที่กำลังทำแบบเดียวกันนี้ ซึ่งมันไม่จำเป็นสำหรับการเดินทางนะ ผู้ใช้งาน Facebook แชร์รูปภาพ 73,000 รูปในช่วงนั้น รูปทั้งหมดนั้นรวมกันจะใหญ่กว่าห้องสมุดที่ใหญ่ที่สุดในโลกถึง 10,000 เท่า นั่นก็ดีนะ ฉันชอบมากเลย โอ้โห น่ารักอะไรขนาดนี้ นั่นนะผู้สนับสนุนฉัน กดไลค์ให้กันและกัน 14 ล้านครั้งในทุกๆ ครึ่งนาที ผู้ใช้งานใหม่ใน Facebook 200 คนจะเข้ามาร่วมชุมชนแห่งนี้ บางคนจะเริ่มแชร์ลิงก์เหมือนที่ผู้ใช้งานอีก 27,000 คนทำในอีก 30 วินาทีข้างหน้า ระหว่างนั้นภาพกิฟต์ 7,500 ภาพใน Messenger ของ Facebook จะทำให้ใครบางคนยิ้มและขำกลิ้ง และผู้ใช้งานโทรศัพท์ 1,500 คนทั่วโลก จากจำนวน 3.5 พันล้านคน จู่ๆก็จะคิดได้ว่าโทรศัพท์ที่พวกเขาใช้อยู่ตอนนี้ไม่ดีพออีกแล้ว ดังนั้นพวกเขาต้องหาเครื่องใหม่สักที ช่วยให้ Apple ทำเงินได้มากกว่า 35,000 เหรียญในเวลาเดียวกับที่คุณใช้ผูกเชือกรองเท้า ส่วน Samsung จะกวาดไปได้มากกว่า 27,000 เหรียญนิดหน่อย ได้โทรศัพท์เครื่องใหม่มาแล้ว ตอนนี้คุณโทรหาเพื่อนทุกคนเพื่อบอกข่าวนี้ แล้วเป็นหนึ่งในโทรศัพท์อีก 24 ล้านเครื่องทั่วโลกที่กำลังโทรออกตอนนั้น ได้เวลาดาวน์โหลดแอปบางตัวแล้ว ในการกระพริบตาแค่ 8 ครั้ง มีการดาวน์โหลดจาก App Store และ Google Play ถึง 170,000 ครั้ง เช็คเมกะพิกเซลบนโทรศัพท์ด้วยสิ มีคนถ่ายรูป 360,000 ใบ แล้วหลายภาพในนั้นก็ถ่ายด้วยโทรศัพท์ แต่บางคนถ่ายวิดีโอแทน และอัปโหลดขึ้น YouTube เพิ่มคอนเทนต์ใหม่ๆ 100 ชั่วโมงลงไปบนเว็บในทุกๆ 30 วินาที ในระหว่างนั้นมีบางอย่างเกิดขึ้นใน Snapchat เช่นกัน มีรูปภาพ 600,000 รูป การแชร์ Snap 1 ล้านครั้ง และยอดดูวิดีโออีก 2 ล้านครั้ง ก่อนที่หลาย ๆ อย่างในนั้นจะหายไปตลอดกาล คอมพิวเตอร์งอแงเหรอ คุณไปซื้อเครื่องใหม่ได้นะ แล้วจะเป็นหนึ่งใน 350 คนทั่วโลกในครึ่งนาทีนี้ อย่าลืม USB ที่ช่วยรับส่งข้อมูลด้วยล่ะ แค่หยิบมันมาสักอัน ก็จะกลายเป็นหนึ่งในจำนวนแฟลชไดรฟ์ 2,000 ชิ้น ที่มีคนซื้อทั่วโลก โอ้ เลือกได้ดีนะ IP address ของฉันคืออะไร เป็นหนึ่งในคำถามที่มีการค้นหาใน Google 90 ล้านครั้ง ติดลำดับคำถามยอดฮิต 3 ลำดับแรกที่มีคนถามมากที่สุด รักคืออะไร วิธีวาดรูป และฉันอยู่ไหน เป็นคำถามทั่วไปอื่นๆที่คนถามใน Google เพื่อตอบคำถามบางอย่างต่อคนจำนวนมาก และบางทีก็ได้มีมรูปแมวมาด้วย จะมีเว็บไซต์เกิดใหม่ 282 เว็บ หรือบางทีคุณอาจทำบทความบนวิกิพีเดียในช่วงนั้นได้ จะมีบทความใหม่ 3 บทความเกิดขึ้นในทุกๆ ครึ่งนาที เพิ่มขึ้นจากหน้าภาษาอังกฤษ 6 ล้านหน้าบนเว็บไซต์นั้น คุณถามคำถามทางอีเมล และกดส่งได้ด้วยนะ เช่นเดียวกับคนอื่นๆอีกเกือบ 102 ล้านคนในทั่วทุกมุมโลก หรือคุณจะส่งข้อความหาเพื่อนทาง WhatsApp ในจำนวน 27 ล้านข้อความ แล้วไปโผล่ที่ไหนสักแห่งที่ปรากฏในทุกๆ 30 วินาทีนั้น ข้อความในมือถือรุ่นเก่าก็ใช้ได้เหมือนกัน สถิติบอกฉันว่ามี 8 ล้านเหตุผลให้เชื่ออย่างนั้น นั่นเสียงอะไรนะ บางทีตอนนี้คงมีคนดาวน์โหลดเพลงหนึ่งใน 7,500 เพลงบน iTunes อยู่ ใครสักคนกำลังดูตอนใหม่ของรายการโปรดอยู่แน่ๆเลยในตอนนี้ ซึ่งรวมกันแล้วมีคนดู Netflix มากกว่า 35,000 ชั่วโมง เดี๋ยวก่อน รองเท้าคู่นั้นเพิ่งลดราคาเหรอ ฉันต้องเอามาให้ได้ เช่นเดียวกับข้อเสนอการซื้อขายอื่นๆ ที่ทำให้เราใช้จ่ายรวมกันถึง 375,000 เหรียญในการซื้อของออนไลน์ในเวลานั้น คนจำนวนมากซื้อของจากอเมซอนและเจฟ เบซอส CEO และประธานบริษัท จะได้เงิน 75,000 เหรียญในอีก 30 วินาทีต่อมา มาดูบิลเกตบ้าง เขาจะทำเงินได้ 3,800 เหรียญ โธ่บิล ส่วนคนธรรมดาทั่วไปอย่างเราๆ จะได้แค่ราว 20 เซนต์ โธ่ถัง อย่างน้อยฉันก็ซื้อเบอร์เกอร์ได้ละ หวังว่าจะเป็นหนึ่งในเมนูยอดฮิตจากแมคโดนัลล์ 2,250 ชิ้น ที่ขายใน 30 วินาทีนั้นน่ะ แต่จะเคี้ยวเบอร์เกอร์ตลอดก็ไม่ได้ ถ้าฉันอยากวิ่งได้เหมือนยูเซน โบลต์ผู้ชายที่เร็วที่สุดในโลกวิ่งได้ถึง 300 เมตร ในเวลา 30 วินาที แต่ก็ยังไม่มีอะไรเทียบได้กับแสง สิ่งที่เร็วที่สุดเท่าที่เรารู้จักในจักรวาลของเรา ซึ่งเดินทาง 8.85 ล้านกิโลเมตร ในเวลาครึ่งนาที ถ้าคุณเดินทางรอบโลกในความเร็วนั้น คุณจะเดินทางได้ 225 รอบ สถานีอวกาศนานาชาติจะได้ตำแหน่งรองแชมป์ ซึ่งเดินทางได้รวม 230 กิโลเมตร แล้วในเวลานั้นดวงจันทร์จะเดินทางได้ทั้งสิ้น 32 กิโลเมตร เฮ้ ดาวเทียมตามธรรมชาติของเรา เร็วกว่าความเร็วเสียงนะ เสียงเดินทางได้ 10 กิโลเมตรใน 30 วินาที แต่ถึงอย่างนั้นคลื่นเสียงจะเร็วขึ้นอีก 4 เท่า เวลาเดินทางผ่านน้ำแทนที่จะผ่านอากาศ สำหรับสมาชิกที่เร็วที่สุดในอาณาจักรสัตว์นะเหรอ เสือชีต้าพุ่งออกไปได้ 800 เมตรในครึ่งนาที กระต่ายป่าสีน้ำตาลวิ่งได้ 600 เมตร เป็น 2 เท่าของระยะทางของยูเซนโบลต์วิ่งได้ ส่วนเต่าถึงจะทำได้แค่ 8 เมตร ครึ่งของครึ่งของระยะทาง แต่ก็นะ ช้าๆแต่มั่นคงก็ชนะได้เหมือนกัน จริงไหม ส่วนหอยทากเกือบจะไปไม่พ้นความยาวของดินสอ คือราว 38 เซนติเมตร ฉันเดาว่าถ้าหอยทากหาหนึ่งใน Uber 700 คนตอนนั้น แล้วกดสั่งรายการด้วยอุปกรณ์พกพา จะต้องถึงจุดหมายปลายทางเร็วขึ้นมากแน่ๆ หอยทากนั่งรถไปด้วยกัน ฟังดูเป็นหัวข้อที่ดีสำหรับหนังสือนะ บางทีต้นฉบับ1 ใน 3 ชิ้นที่เผยแพร่ไปทั่วโลกในตอนนี้ อาจมีชื่อแบบนั้นก็ได้ นั่นแหละ หรือไม่ก็ดาวดวงใหม่ที่จะเกิดขึ้น 144,000 ดวงในนั้นทำให้ท้องฟ้าตอนกลางคืนเป็นสถานที่ที่สว่างไสวขึ้น ในทุกๆ 30 วินาที เมื่อดาวที่มีอายุมากๆ หมดเชื้อเพลิงตามธรรมชาติ มันจะสิ้นสุดอายุขัย ด้วยการระเบิดครั้งมโหฬารซึ่งเกิดขึ้น 900 ดวงในจำนวนนั้น จักรวาลแผ่ขยายออกไปราว 440 กิโลเมตร ทุกๆ 30 วินาที มันจะเติบโตขึ้นเท่าระยะความยาวของแกรนด์แคนยอน และไม่เคยหยุดขยายใหญ่ขึ้น ในช่วง 13.8 พันล้านปีมานี้ เหมือนสายฟ้าที่ไม่เคยหยุดผ่าลงมาที่ไหนสักแห่งในโลก สายฟ้า 300 ครั้งฟาดลงบนพื้นทุกๆ ครึ่งนาที ว้าว สว่างจัง แล้วยังมีแผ่นดินไหวอีก2ครั้งที่ไหนสักแห่งบนโลกด้วยภาวนาให้เป็นแบบที่ไม่อันตรายกันเถอะและนั่นก็คือแสงวาบสว่างไสวของดาวหางที่พุ่งมายังโลกดาวหาง7ดวงในนั้นเข้าสู่ชั้นบรรยากาศทุกๆ30วินาทีแต่ไม่เป็นไรส่วนใหญ่จะลุกไหม้และมาถึงโลกในรูปแบบของฝุ่นส่วนใหญ่อะนะ เฮ้ถ้าคุณได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆวันนี้อย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้และแชร์กับเพื่อนๆของคุณและนี่คือวิดีโออื่นๆที่ผมคิดว่าคุณน่าจะชอบแค่เลือกวิดีโอด้านซ้ายหรือขวาและอย่าลืมอยู่กับเราชีวิตสดใส